สวัสดีค่ะชาวธาตุลมทุกท่านค่ะคนโสดคลิปนี้เป็นดวงความรักของคุณนะคะในช่วงปักแรกของเดือนกันยายนปี 2566 นี้ค่ะ ธาตุลมได้แก่ราศีเมถุนราศีตุลราศีกุมนะคะจะอยู่ในธาตุลมหมดเลย นกเปิดพลังงานหลักพลังงานรวมของคุณเอาไว้แล้วนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มอ่านไพ่กันเลยค่ะ พลังงานของชาวธาตุลมนะคะเหมือนอยู่ในสถานการณ์ที่ ไม่ได้ดั่งใจ อาจจะมีคนเข้ามาชอบเข้ามาคุยกับคุณนะแต่คุณยังรู้สึกไม่ถูกใจก็ได้นะคะหรือว่าสถานการณ์ก่อนหน้านี้ ชาวธาตุลมคนโสดเหมือนกับว่าคุณติดอยู่ในความสัมพันธ์ ใดความสัมพันธ์หนึ่งนะคะที่อาจจะเป็นความสัมพันธ์ต้องห้ามนะคะ มีคนไม่เห็นด้วยกับความสัมพันธ์นะคะไปต่อไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ หรือตัวคุณเนี่ยยังติดอยู่กับ คนเก่าๆนะคะคนที่จบกันไปแล้วอะนะขึ้นไพ่10ดาบคนคนนี้อาจจะทำร้ายคุณก็ได้นะคะแล้วก็จบกันไปนะหรือบางคนอาจจะไม่ได้ทำร้ายแหละแต่อย่างที่บอกว่าไม่มีคนไม่เห็นด้วยกับความสัมพันธ์ของคุณก็เลยต้องจบกันไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณยังติดอยู่กับคนเก่าก็ได้ด้วยเหตุผลใดๆที่เลิกกันไปนะคะที่ไม่ได้ไปต่อเนี่ย นะ เป็นไปได้หมดเลยเพียงแต่ว่าตัวคุณเนี่ย อาจจะกำลังพยายามตัดใจนะคะ หรือว่ายังไม่ได้ลืมคนเก่าทั้งหมดได้นะคะคุณไพ่8ดาบเนี่ยยังติดอยู่นะคะ ยัง ไม่ลืมยังไม่สามารถที่จะเอาเขาออกจากหัวได้นะคะมีความรู้สึกเสียดายนะคะยังมีเขาอยู่ในใจอะนะขึ้นไพ่ The Empress อะเขาอาจจะเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณก็ได้แต่ไม่ว่าด้วยเหตุผลอันใดที่ไม่ได้ไปต่อนะคะก็เลยทำให้คุณอะยังติดอยู่กับเขาหรือคุณยังรู้สึกว่าคนที่เข้ามายังไม่ใช่เท่าคนคนนี้ที่คุณนึกถึงอะนะมีการรอคอยนะคะมีการคิดถึงมีการที่แบบอาจจะยัง รับรู้ข่าวสารของเขาอยู่ก็ได้นะคะ นะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า ธาตุลมคุณจะมีใครเข้ามาหรือเปล่าในช่วงนี้นะแต่นกมองว่ามีแต่คุณ เหมือนไม่ค่อยอยากที่จะเปิดรับใครอะเพราะว่าพลังงานของ10ดาบ8ดาบ5ดาบขึ้นมาเต็มไปหมดเลยนะคนที่คุณยังยึดติดแล้วก็ยังไม่สามารถที่จะปลดล็อกตัวเองออกมาจากความรู้สึกนั้นได้นะจะมีใครเข้ามาไหมคะขึ้นไพ่8ไม้ ทำงานอย่างเดียวเลยนะคะในช่วงนี้แต่ตัวของคุณเนี่ยก็มีเสน่ห์นะมีเสน่ห์หรือคุณน่ะเอา เอาการทำงานมาเยียวยาหัวใจตัวคุณเองก็ได้นะคือแบบ คิดถึงใครบางคนแต่ไปทำงานดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะแต่มีเสน่ห์ค่ะมีคนเข้ามานะมีคนอยากเข้ามาสานความสัมพันธ์เข้ามาพูดมาคุยกับคุณแต่ตัวคุณเองเนี่ยยังลังเลกับคนเก่าๆความสัมพันธ์ เก่าๆอยู่นะคะ หรือคนเก่าอาจจะกลับเข้ามาคุยแต่ว่ายังดูไม่ชัดเจนยังดูไม่แน่ใจว่าเอ๊ะจะยังไงต่อไปจะกลับมาจริงไหมหรือเราจะเป็นไปได้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้ด้วยเนาะมีพลังงานของชาวธาตุไฟค่ะที่คุณเกี่ยวข้องนะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะชาวราศีพิจิก ขึ้นมาเนาะ เป็นหมอเป็นแพทย์นะคะทำงานอยู่ในสถานที่พยาบาลก็ได้คนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านเชื้อเพลิงด้านการเยียวยารักษานะคะคนในเครื่องแบบนะ ทหารราชการตำรวจพลังงานของคนเก่าๆเข้ามามีผลต่อใจคุณมากๆนกมองว่า คนใหม่แทบจะไม่มีผลกับ คุณนะคะชาวธาตุลมคนเก่าเท่านั้นนะคะที่คุณอยากที่จะกลับไปแก้ไขกลับไปเคลียร์ใจอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้ามีการพูดคุยกันก็เหมือนกับอาจจะยัง ไม่แน่ไม่นอนว่าจะกลับมาจริงหรือเปล่าจะยังไงต่อนะคะคือกลับไปคุยกับคนเก่ามีคนเก่ากลับเข้ามาก็อยู่ในสถานะที่ยังดูคาดเดาไม่ได้นะสถานการณ์ขึ้นไพ่เดอะฟูลนะ พลังงานชาวราศีตุลนะคะคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการรักษาความยุติธรรม การตรวจเช็คตรวจตรานะคะบัญชีทำงานเกี่ยวกับราชการได้นะคะหรือบางท่านบางคนทำงานมากกว่า1งานขึ้นไปทำงานไม่ตรงสายกับที่เรียนมาเนาะ มาดูกันนะคะว่า เขารู้สึกอย่างไรกับคุณบ้างนะคะคนคนนี้นะจะเป็นพลังงานของJudgment 1ไม้9ไม้ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะคือจริงๆนกว่าเขาก็อยากให้โอกาสความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาแหละนะพลังงานโดดเด่นขึ้นมาเป็นคนเก่านะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนกรู้สึกว่า เขาก็ยังไม่แน่ใจนะว่าความสัมพันธ์นี้จะเป็นไปได้หรือเปล่าจะไปต่อได้จริงๆไหมแต่เขาก็ยังอยากที่จะลองไปต่อดูอะไรอย่างเงี้ยลองให้โอกาสความสัมพันธ์นี้ดูนะคะเนาะ มีความเป็นไปได้นะคะถ้าเกิดไม่ใช่พลังงานของคนเก่ามีคนใหม่ๆเข้ามาเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ว่าคุณไปเจอกับคนที่เขาแบบยังดู ไม่ชัดเจนนะคะอาจจะเป็นพลังงานของเขาได้นะคือดูแบบว่ายังสับสนในตัวเองว่าพร้อมที่จะเปิดใจแล้วหรือเปล่านะคะพร้อมที่จะมีความสัมพันธ์ใหม่ๆไหมนะเขาอาจจะเคยเจ็บหนักมาในเรื่องของความรักก็ทำให้เขาเป็นคนที่ดู ยังลังเลยังไม่ชัดเจนอะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะแต่นกมองว่าต่อให้เขาดูแบบไม่ชัดเจนหรือยังไม่แน่ใจในความรู้สึกของตัวเขาเองว่าต้องการอะไรก็ตามเขายังอยากเดินหน้าต่อกับคุณนะ จะเป็นในลักษณะประมาณนั้น ก็ยังไม่ได้อยากที่จะแบบจะจบหรือว่าอยากจะเลิกหรืออะไรนะคะคือเขาก็ยังอยากให้โอกาสตัวเองกับแล้วก็ตัวคุณด้วยนะถ้าคุณไปเจอกับคนในลักษณะแบบนั้นนะคือยังอยากที่จะเดินหน้าต่อเนาะ แต่อาจจะยังดูเป็นในลักษณะที่ยังไม่ชัดเจนนั่นเองเนาะ มาดูกันค่ะว่าเขาจะทำอย่างไรต่อนะคะ เด็กถือไม้ Queen of Swords ธาตุลมเมถุนตุลกุมชาวราศีเมษชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนพลังงานพ่อไม้แม่ไม้นะคะ คิงถือเหรียญ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณ ถ้าเป็นคนเก่านะจริงๆนกมองว่าเขาก็ยัง move on จากคุณไม่ได้เหมือนกันนะเขาอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่แต่เขาไม่รู้ว่าอุปสรรคที่มีในความสัมพันธ์เนี่ย เขาจะสามารถจะก้าวข้ามผ่านพ้นมันไปได้ไหมนะคะแต่คุณน่ะยังสำคัญสำหรับเขาอย่างแน่นอนเนาะ นกมองว่าเขายังจะไปต่อกับคุณนะ พลังงานคนเก่าจะไปต่อนะคะเพราะว่าคุณยังสำคัญต่อใจเขาแต่ปัญหาอุปสรรคที่มีก็อาจจะยังไม่ถูกแก้ไขหรือว่ายัง ไม่สามารถที่จะ ทำอะไรได้มากนักนะคะอาจจะต้องรอเวลารอดูสถานการณ์ ในอนาคตคือเหมือนกับว่าปัญหาที่ตัวของชาว ธาตุลมเจอเนี่ยนะคะ เป็นอุปสรรคที่ต้องรอดูในอนาคตอะไม่สามารถที่จะ ตอบได้ในตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ยังเป็นปัญหา เรื้อรังอยู่นะแต่เหมือนกับว่าต่างคนต่างก็อาจจะยังเลือกที่จะไปต่อแล้วก็ สู้ต่อไปด้วยกันนะพลังงานสำหรับ ธาตุลมคนโสดคลิปนี้นะนกมองว่าน่าจะเป็นพลังงานคนเก่าที่โดดเด่นขึ้นมานะคะเนาะคนใหม่ๆที่จะเข้ามานะเดี๋ยวนกขอเปิดแยกแล้วกันเนาะ จะเป็นพลังงานคนเก่านะคะเดี๋ยวนกขอดูสำหรับคนที่มีพลังงานคนเก่า กลับมาเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะทิศทางแนวโน้มนะคะจะเป็นเช่นไรเนาะ หนึ่งถ้วยยังรักยังรู้สึกดีต่อกันนะคะอาจจะมีการให้โอกาสกันแหละ สี่ดาบมีปัญหาหยุดนิ่งหยุดพักกันไปเนี่ยก็อาจจะได้กลับมาลงทุนลงแรงนะคะในความสัมพันธ์นี้ต่อ เดวิลยังตัดขาดกันไม่ได้นะคะนกบอกว่าอย่างนั้นเลยนะ10 เหรียญ คนเก่ากลับมา สานความสัมพันธ์กันต่อนะคะมีการกลับมาง้อกันเนาะโอ้เป็นพลังงานคนเก่าที่ยังรักยังไม่สามารถตัดขาดกันได้นั่นเองนะคะยังมีความรู้สึก ปรารถนาซึ่งกันและกันดึงดูดถึงหวงกันอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมีโอกาสกลับมาสูงมากนะอาจจะกลับมาในช่วงที่เราเปิดไพ่เลยหรือว่าจนถึง มกราก็ได้นะคะที่เขาจะกลับมา ทีนี้มาดูพลังงานของคนใหม่ๆบ้างนะคะพลังงานของคนใหม่เนี่ย ที่บอกไปว่าตัวเขาเองเนี่ย อาจจะเคยผ่านการเนี่ยเจ็บปวดนะคะเจ็บหนักมาในเรื่องของความรักใช่ไหมเขาอาจจะใช้เวลาในการเรียนรู้เรานะคะเขาจะไม่รีบร้อนในความสัมพันธ์นี้นะคะต่อให้เขารู้สึกดีกับคุณมากแค่ไหนก็ตามนะจริงๆเขารู้สึกมีแรงดึงดูดกับคุณมากนะ แต่ก็มีการให้โอกาสที่จะเรียนรู้ซึ่งกันและกันนั่นเองเนาะ King of Cups 10 เหรียญเขาอาจจะเคยผ่านการแบบมีครอบครัวหรือไม่งั้นก็คือคนรักเก่าของเขาเขาอาจจะมีการวางแผนอนาคตร่วมกันนะคะถึงขั้นแบบจะแต่งงานกันแต่ไม่ได้แต่งอะไรอย่างเงี้ยนะ การที่เขามาเจอคุณเนี่ยเหมือนกับ ตัวเขาเอง ก็มีความรู้สึกกลัวที่จะเจ็บเหมือนกันนะ เขาก็เลยเอาประสบการณ์ที่เขาเคยเจอเนี่ย มาเป็นบทเรียนให้กับตัวเองซึ่งเขาจะไม่รีบในความสัมพันธ์นะคะ เขาคิดหนัก <laughs> อยู่เหมือนกันนะแต่ว่า เขาก็ยังให้โอกาสความสัมพันธ์นี้คุยกันแบบสบายๆไปก่อนนะคะในช่วงต้นเนาะไม่มีอะไรนะมีการเรียนรู้ซึ่งกันและกันอยู่แล้วนะเขาก็รู้สึกว่าคุณเป็นคน พิเศษสำหรับเขาเลยแหละนะคะขึ้นไพ่ The World นะ เกี่ยวข้องกับคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านภาษานะคะทำงานเกี่ยวกับต่างชาติก็ได้คนทางไกลนะคะ คนคนนี้เนาะนกมองว่าเขา ในที่สุดอะเมื่อเขาเรียนรู้คุณมากพอแล้วเขารู้สึกปลอดภัยที่จะรักแล้วนะคะ เขาอยากที่จะสร้างครอบครัวกับคุณนะเพราะว่าเขาก็รู้สึกว่าคุณคู่ควร นะหมายถึงคุณเพียบพร้อมคุณเป็นคนที่ใช่สำหรับเขานะคะอันนี้เราอ่านพลังงานฝั่งเขานะไม่ใช่ว่าเราไม่มีสิทธิ์เลือกนะคะว่าเนี่ยบางคนคอมเมนต์มาบอกว่าเราก็มีสิทธิ์เลือกทำไมต้องให้เขาเลือกก็คือต่างคนต่างก็ต้องเลือกกันนั่นแหละนะคะถึงจะมาเป็นคู่กันได้ใช่ไหมทีนี้เราอ่านพลังงานฝั่งเขามันก็เลยเหมือนกับว่าเขาเลือกเราอะไรอย่างเงี้ยจริงๆก็คือคุณและเขาก็ต้องเลือกกันนั่นแหละ นะ พลังงานนะคะมีโอกาสได้พัฒนานะคะเพียงแต่ว่า ความสัมพันธ์นี้อาจจะแบบ ใช้เวลานะคะในการเรียนรู้ซึ่งกันและกันเนาะเพราะฉะนั้นพลังงานของคนใหม่ที่จะเข้ามานะคะชาวธาตุลม เป็นพลังงานที่ คุณไปเจอกับคนที่เขามีอดีตนะคะเพราะฉะนั้น เขาจะใช้เวลาในการเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะถ้าคุณไม่ได้เร่งรีบในความสัมพันธ์นกมองว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ดีเลยนะก็คือเรียนรู้กันไปเรื่อยๆจนถึงเวลาที่ความรักมันสุกงอมแล้วก็สามารถพัฒนาความสัมพันธ์ได้เพราะคนคนนี้เขาไม่ได้ตั้งใจเข้ามาหลอกหรืออะไรเรานะคะเพียงแต่ว่าเขาอาจจะช้าในเรื่องของการเรียนรู้ความสัมพันธ์นี้แค่นั้นเองนะคะเพราะว่าเขาก็เป็นคนที่แบบ พร้อมแล้วที่จะมีครอบครัวเขาก็ตามหาเนื้อคู่เขาเหมือนกันนะคะเพราะว่าขึ้นไพ่10เหรียญกับ The World อะเขาก็อยากเจอรักแท้เหมือนกันเพียงแต่ว่า ใช้เวลาในการเลือกนะคะเขาเคยเจ็บปวดในความรักมานั่นเองเนาะถ้าคุณเข้าใจตรงนี้นะคะก็ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะ มาดูกันค่ะว่าไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรให้กับชาวธาตุลมบ้างนะ ไพ่มีข้อความอะไรอยากจะบอกคุณบ้าง7ถ้วยค่ะ9ไม้ The Magician The Sun คุณจะได้เจอกับคนที่ใช่นะความรักที่ดีต่อใจกำลังจะเข้ามาสู่ชีวิตคุณค่ะไพ่บอกว่าคนที่ใช่นะคะถ้าเขาเป็นเนื้อคู่ของคุณจริงๆเนี่ย เขาจะพยายามเขาจะหาวิธีการที่จะ ชนะใจคุณให้ได้นะ หรือไม่ว่าจะมีอุปสรรคใดๆก็เหมือนกับคุณ ผ่านพ้นมันไปได้ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีพลังงานของคนที่ห่างหายด้วยนะ7ถ้วยกับ8ถ้วยเนี่ยเป็น1ถ้วยนะคะคนที่ห่างหายจากคุณไปนะคะเขาก็ยังรักยังรู้สึกดีกับคุณเขาจะหวนกลับมานะคะนะ มาสู่ชีวิตคุณนั่นเองนะก็อยู่ที่คุณนะคะว่าคุณจะรับเขาเข้ามาในชีวิตของคุณไหมนะคะไพ่ก็เป็นเพียงไกด์ไลน์นะคะนะส่งสารถึงคุณนะคนที่ตัดสินใจคือตัวคุณเองนะ ขึ้นไพ่ The Wheel of Fortune โชคชะตาพรหมลิขิตนะคะคุณจะได้เจอกับคนที่เป็น พรหมลิขิตของคุณ ถึงเวลาแล้วที่คุณจะเจอคนคนนี้หรือว่าถึงเวลาแล้วที่คนคนนี้จะกลับเข้ามาสู่ชีวิตคุณนั่นเอง ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะขอให้ชาวธาตุลมทุกท่านเจอกับความรักที่ดีแล้วก็คู่ควรกับ หัวใจของคุณค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะทุกการรับชมรับฟังนะคะแล้วก็คอมเมนต์ดีๆที่อยู่เป็นกำลังใจให้กันด้วยมา ใครสนใจเช็คดวงนะคะเป็นการส่วนตัวเป็นพลังงานของเราโดยตรงนะคะไม่ใช่พลังงานรวมก็แอดไลน์มาได้เลยตาม ID ไลน์ที่ให้ไว้ด้านล่างคลิปนี้เพราะว่าแนะนำให้ดูส่วนตัวนะคะ ดูพลังงานรวมกับพลังงานส่วนตัวเนี่ยก็จะคนละเรื่องเลยนะนกขออนุญาตอ่านไพ่ ตามพลังงาน หน้าไพ่นะคะถ้าเช็คดวงส่วนตัวเนี่ยเราอาจจะต้องเตรียมใจนะคะ <laughs> ที่จะ รับพลังงานหน้าไพ่ตามตรงได้เนาะ ไพ่ออกมาแบบไหนนกต้องสื่อแบบนั้นนะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะพบกันใหม่คลิปถัดไปนะคะ